เรานอนเตียงชั้นบน ซึ่งเตียงชั้นล่างเนี่ย น้องที่นอนอยู่ก็ชื่อน้องเฟิร์นเหมือนกัน ก็มีคืนหนึ่งที่เขาตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน เพราะว่าปวดฉี่จะไปเข้าห้องน้ำ
เออ
แล้วเขาก็เห็นขา นั่งค่อมอยู่ตรงบันไดบันไดเตียงชั้นสอง
เออ
นึกภาพนะก็คือเรามีขาคนห้อยลงมา
อืม
เออ คือน้องเฟิร์นอ่ะ ก็เลยไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าไม่ชัวร์ว่ามันใช่ขาเราหรือเปล่า เช้ามาเนี่ยพอตื่นทุกคนตื่นหรืออะไรเงี้ยน้องเฟิร์นก็รีบเดินมาหาแล้วก็ถามว่าพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น เมื่อคืนพี่เฟิร์นลุกขึ้นมานั่งทำอะไรปลายเตียงอะคะ เราก็บอกว่าฮึ น้องเฟิร์นก็เลยบอกว่ามิน่าล่ะขาเรียวเชียวหนูก็ว่าไม่น่าใช่ขาพี่เฟิร์น สรุปก็คือน้องอะคือต้องอั้นฉี่อะจนกระทั่งถึงตีห้าครึ่งที่เป็นเวลาที่แบบเด็กหอจะต้องลุกขึ้นมาแบบไปวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องเนี้ยมีคนเห็นบ่อยมากว่าแบบถ้าเกิดสมมติตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนน่ะอย่ามองไปที่เตียงพี่เฟิร์นนะเพราะเตียงพี่เฟิร์นมักจะมีผู้หญิงมานั่งข้างๆ
อืม